ผู้ใด
สาธุสาธุพี่น้องเอ้ย
ขึ้นฉาก บ่มีผู้เป่าของสำคัญเอามาไว้นำหัวหน้าก็ได้
สาธุ
อยู่นี่มัน บ่ มีผู้มานั่น
สาธุ
ผู้ใดนั่นเอาเงินเงินทอง เอามาไว้นี่ก็ได้
อืม อันตราย ตัวจ้างก็บ่ได้ จ้างก็บ่ได้เข้าใกล้เราเด้อ ของยายวึงฟันเน้นแห้งด้วย
เราหลอกใส่ร่างอะไรยัง
ว้ายเราบ่ได้เสือเพ้อเด้อเราบ่ได้มักง่ายเด้อ
เว้นแต่สิแบกลังเอาไว้
<laughs> คันอยากได้ต้องแบกลังเลยค่ะของยายวึงคำว่าสันเสียใจนะจ๊ะ
โยนกันเบื้องไล่สดที่นี่ของยายบึงอยู่ในร่างเด้อ
อืม <laughs> จมลังไปเลย โอ้คุณผู้ชมอย่าว่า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 
แม่แล้วก็โพดกันแม่แล้วก็โพดขอโทษคนนี้นะ
อ่าแต่เรียกตัวยังวะ
บ่ได้เกี่ยวเพิ่นมันอยู่นำสันดานเล็กน้อยเนาะ
อะไร เด็กหน่อยนั่นล่ะก็ยังว่าเข้าใจเขา
มันมันมันเป็นคนหนึ่งเหลือเด่นอยู่ อายุสิบหกบัดนี้มันเป็นคดีเยาวชน
เขาศูนย์พินิจ
บัดนี้พ่อแม่เขาก็บ่มีแหม
อ๋อมันเป็นเด็กจอดอ๋อแต่เรียกตนเนาะบางจังหนึ่งก็เลย
เออเป็นคนที่บ่มีครอบครัวเป็น เป็น เออ
ขาดความคือว่าล่ะ
เออคือแต่ขนาดไปอันนั้นมันซื่อๆอยู่ไหม
โอ้มันบ่ได้เสีย
คล้ายๆกับว่ามันเป็นโรคจิตเลยคือแต่ละแต่ละมื้อเนี่ย
คือจังบ่สำนึกผิด
แม่น
อ๋อ
คือคือเขาเอิ้นว่าเป็นโรคจิต
โอ
คือ้แต่ละมื้อมันสิ เกิดความคิดว่ามันต้องไปขโมยของคน
หน้ามันบ่สะทกสะท้านอีหยังเลยแหม่
บ่เหลว
โอ้
เสือตุ๋ยมาบ่หนาลาบ่ยังเลย
เงือดไหล โอ้โอ้
บ่บ่ได้
อันตรายแฮง เขาก็ต้องเข้าศูนย์พินิจว่าติโอ้ น้ำพ่อยหมิ่นเบอร์หน้ามันไว้เนาะโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะสาธุสาธุ สาธุพี่น้องเอ้ยให้รับ บุญนำกันสุขคน ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อให้มีแต่แต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไป อืม